สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ รีวิวเจ้านี่เลยครับ Unboxing นะครับผมโรเจอร์นะครับ นี่เป็นล็อต DH นะฮะ นี่ครับชุดย้อนวัยนะฮะ มี 6 กล่องนะครับ ไปเลยฮะ เหมือนเดิมครับ แกะด้านล่างครับป้าบ นะครับ เพื่อที่จะกล่องจะได้ ไม่เสียหายมากนักนะครับ ด้านในครับ ออกมาแล้วนี่ ชัดๆเลยนะครับ โอเคครับ นี่ออกมาแล้วนะฮะ ว้าว มี 4 ชิ้นนะครับผมก็จะมีโมเดลนะฮะ แล้วก็โมเดล 2 นะฮะ แล้วก็มีเสา แล้วก็มีฐานนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยฮะ โรเจอร์นะครับผม อันนี้เป็นภาคย้อนวัยนะฮะ ก็คือเป็นแบบ กลุ่มโรเจอร์นะ ที่มาเจอโอเด้งนะ ขออนุญาตแกะออกมาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวโมเดลกันก่อน นี่ครับ โรเจอร์ฮะ ดูหน้าตาครับ ซิกแพค นี่ครับ โห สวยครับรายละเอียดดูดาบฮะ ปอกดาบนะครับ กำลังจะใช้ท่าสู้กับโอเด้งนะฮะ นี่ครับ โอ้โห รายละเอียดดีมาก นี่ฮะ ตาปั๊มอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ โอเค อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นมือของโรเจอร์นะ โอ้โห ดูดาบรายละเอียด detail ก็จะใส่อย่างนี้นะ เดาว่า โอ้ย ใส่ง่ายครับ เข้าล็อกเลย ปุ๊บ นี่ ได้แล้วฮะ ต่อไปครับ มาดูตัวฐานกันบ้าง ฐานนะ ก็จะเป็น มีเลขนะครับ 4 2545865 ครับ BSP China นะ แล้วก็ตัวเสา มีเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เป็น A นะ A นะ ซึ่งมันลิงก์กับไอ้นี่หรือเปล่า ไม่ลิงก์นะฮะ เสา A แล้วก็อันนี้ไม่มีบอกอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาประกอบกันครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็เอาฐานมาต่อ ปรับให้เข้ามุมนะฮะ นี่ฮะ กดลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ